น้ำปลาร้าจ่าโจ้ ให้มันมีน้ำสักหน่อยนึงนะครับ สวัสดีครับตาตี่กินโชว์ครับเดี๋ยววันนี้มาตำส้มตำนะครับบรรยากาศหลังบ้าน ในครัวนะครับเพราะว่าได้สปอนเซอร์มานะครับผู้สนับสนุนนี่เลยน้ำปลาร้าจ่าโจ้นะครับ ส่งมาให้ชิมเยอะมากอะ ชิมเป็นปียังไม่หมดเลยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้โชว์ตำส้มตำด้วยนะครับ จัดเลยฮะ ใส่พริกก่อนเรา กินคนเดียวครับ ไม่มีคนถ่ายให้นะก็เลยต้องตั้งไว้แบบนี้นะครับ แค่พอแหลกพอ ร้อนถ่ายข้างนอกโคตรร้อนนะ ดูดิแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วโอ้ย โคกก็น่ารักแล้วนะมัน รับรองอร่อยแน่นอน นี่มะเขือเทศน้อย โอ้ย โคกก็ไม่ค่อยอยู่นะ ทำไป ว้าย มีดก็ไม่คม โอเคได้อยู่ ผงชูรส ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายครับผม กินกันในหัวล้านไปเลย ปลา ไม่ต้องตำแรงนะมันแตก น้ำปลาร้า งง นานๆทำทีงงซะแล้ว ผมลองไปชิม2 ขวดละ แล้วก็ให้ข้างบ้านไปด้วยนะครับ ใส่ไปเลยน้ำปลาร้าจ่าโจ้ ให้มันมีน้ำสักหน่อยนึงนะครับ ใส่ไป อ๋อผมรู้แล้วผมลืมเลยลืมใส่น้ำตาลปี๊บ นี่ไงใส่ไปเลย พอให้มันละลายอะนะ ใส่มะเขือเทศน้อยแรงเร็วไปหน่อยมันก็เลย เขาเรียกอะไรมันจะเละนะครับ แต่ก็ได้หมดแหละนะครับ มะนาว ใส่ไปเลยใส่ทั้งซีกนะครับ นี่ ว้าว พ่อบอกว่าตำเผื่อด้วย มั่นใจในฝีมือผมเปล่าไม่รู้นะ ถ้ายืนมันไม่ค่อยถนัดนะครับเดี๋ยว อุตส่าห์เตรียมถั่วมาด้วยนะ ใส่สักหน่อยแล้วกันนะครับ ถั่วจะแตกไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ มา ถึงขั้นตอนสำคัญ วันนี้ไม่มีแคบหมูนะครับ อุปสรรคเยอะหน่อยวันนี้ จะโชว์ตำซะหน่อยโหครกก็ไม่นิ่งเลยไปทั่วเลย มีอุปสรรคอะดีแล้วครับ คนเรามัน ไม่ได้ชอบอะไรที่มันสมบูรณ์แบบนะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับ น้ำปลาร้าจ่าโจ้ สวัสดีครับจ่า สวัสดีจ่าหน่อย ถ้ามีแคบหมูได้เลยว่ะ ขนาดตำไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยแต่น้ำปลาร้าอร่อย อร่อยเฉย พริกสดด้วย สีสันไม่ค่อยแดงแต่ว่า รสชาติจัดจ้านมาก ยังเผ็ดผมว่านะ ใครว่าไม่เผ็ดลองได้เลย ถั่วไม่ค่อยแตกเพราะว่ามาใส่ตอนท้ายนะครับลืมอะ ลืมไปว่า มีถั่ว เอาถั่วไปใกล้มองไม่เห็น มองในกล้องนะ ไม่เป็นไรฮะ สุดยอดแล้ว กินกลางแจ้งเลยเนี่ยนอกชายคา ครึ้มมาแล้วฝน เมื่อวานก็ครึ้มอย่างนี้นะครับแต่ไม่ตก สุดยอด ของจ่านี่มันดีจริงๆ ดูน้ำ ถ้าพริกเม็ดพริกแห้งนะโหสงสัยจะแดงน่าดูเลยว่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ มากินในครัวนะครับหลังครัว ก็จะมีเตามีหม้อนะครับธรรมดา แสบปากเลยอะ ชาวบ้านมอง ทำอะไรมันวะ มาแล้ว พริกเม็ด พริกสดเริ่มทำงานแล้ว ผมว่าผมอยู่ไม่ถึงตอนจบแน่เลยวะ ผมไป ได้งี้ก็แสบตูดแต่หาอะไรเงี้ย สุดยอดแล้วอ่ะ มาแล้วหยุดไม่ได้นะถ้าหยุดปุ๊บนี่จบคลิปทันที ผมคงต้องไปแล้วล่ะ โอ้โห ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม <coughs> ฝากผลิตภัณฑ์นะครับน้ำปลาร้าจ่าโจ้นะครับก็ ขนาดแกส่งมาให้ชิมแกส่งมา12ขวดโอ้โหผมแบบยอมน้ำใจแกเลย ที่แรกผมคิดว่าอย่างมากก็แค่3ขวด6ขวดโอ้แกส่งแบบแพ็คหนึ่ง12ขวดนะนี่ส่งมาชิมไม่เฉยนะครับเนี่ย ก็ ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ จ่าโจ้นะครับน้ำปลาร้า ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณ สำหรับเมนูนี้ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าตาตี่โชว์สวัสดีครับ